สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ทำไอติมโอริโอครับ
วันนี้บาบ้าจะมาทำไอติมโอริโอ
ครับ
ดูซิต้องใส่กับอะไรบ้างครับ
ใส่กับนม
แล้วก็ใส่กับอะไรอีกครับ
ใส่กาไม้ไอติม
ไม้ไอติมวันนี้เราไม่มีเราจะใช้เป็นถุง
ถุง
นี่ถุงน้ำจิ้มอันนี้แล้วก็มัดหนังยางเหมือนที่แบบเด็กๆตอนสมัยแม่เด็กๆกันเนาะ แม่ทำอย่างเงี้ยกินแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นกันโอเคไหมครับ
โอเคครับ
เรามาเริ่มกันเลยเริ่มยังไงครับ
เริ่มทำนมเริ่มแกะอันนี้ก่อนนะครับ
โอริโอต้องทำยังไงก่อนครับ
ต้องแกะก่อนครับ
แกะยังไงมันต้องบี้บี้ไหมครับบี้บี้เละๆไหมครับ
ก็ว่าบี้ยังไง
ไหนบี้ใหม่ซิบี้ยังไงครับบี้เพื่อนดูหน่อย
นี่แบบนี้
แรงๆไหนทำยังไงครับ
แรงไม่ได้เดี๋ยวแกะครีมก่อน
ต้องแกะครีมก่อนเหรอครับ
ใช่
โอเคไหนทำยังไงนะ
แกะต้องแกะนี้ก่อนออกมา
แกะอะไรออกมา
ก็แกะถุงโอริโอ
โอเคแป๊บหนึ่ง นี่ทำยังไง
แล้วก็ ใส่ลงไปในจาน ใส่ลงไป
โอ้ใส่ลงไปเลย อ้าว
แล้วก็ไม่ต้องแช่น้ำด้วย
ไม่ต้องแช่น้ำด้วย
ใช่
แกะดีๆเบาๆครับแกะเบาๆครับ
แล้วก็เอานี้ลงไปแกะ เอาลงไปเอาลงไป เอาลงไปแล้วก็เอานี้ลงไป ลงไป
หมดหรือยัง
ใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ไหนดูมือสิ ว้าว มือเลอะด้วยไหนทำไงบี้บี้ก่อนบี้บี้ให้มันเละๆกว่านี้อีก บี้บี้ยังไงครับแล้วก็ใส่ในนี้นะใส่ในถ้วยนะ เอากินด้วยเหรอจะชิมเหรอ
ไม่ใช่ ไม่เดี๋ยวไปชิมก่อน
เอาเป็นยังไง
อร่อย
โอเคไหนบี้บี้ยังไงครับบี้บี้ยังไงครับ บี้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 
มีไม่ได้
หักเลยทำได้ไหมว้าวกระเด็นแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
นี่
เก็บมานี่มาบี้ใส่ในนี้สิ เอาใส่ไปเลย
แม่ก็บอกว่าเราต้องเทก่อนนะ
เอาอีกเหรอเอาเทใส่อ่ะโอเค เทไปเลยแล้วบี้ไงอันนี้เอาช้อนบี้บี้ก็ได้ เอาช้อนบี้บี้
น้อง โอแมนคนจะซื้อให้
อ่ะ
เมจิ
ไหนดูสิ ไหนบี้บี้แล้ว
เต็ม150บอกยายใช้นี่ขวดนึง10 บาท
ว้าวบี้บี้เลยเอาเละๆเลยนะ
4 5 6 7 8 9เทเลย
โอเคต่อไปเราก็ใส่นมทำดีๆครับใส่นมไปในถ้วย ใส่ไป ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับไหวไหมไหวไหม
ไหว
ไหวไหม โอเคพอก่อนเอาแค่นี้ก่อน
พอก่อนนะ
โอเคครับ เอาไหนคนคนคนเบาๆ ไหนดูซิไหนแม่ช่วย อันนี้จะเป็นไอติมหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
มันน่าเป็นนะ
มันจะเป็นไอติมไหมครับ
แล้วก็เอาใส่ถุงไว้
มาเลย
แล้วก็แกะอันนี้ก่อน
ไม่แกะแล้วลูก
ทำไมอ่ะ
ไม่แกะแล้วครับ
โหเดี๋ยวแกะให้น้องมากินมั่งดิ
ใช่ ให้น้องกินมั่ง
แม่ไม่แกะอันนี้ให้น้องกินมั่งเหรอ
ครับ
แกะอันนี้น้องกินมั่งเดี๋ยวแม่เดี๋ยวป้าแกะนะ
ไหน เอาบาร์เบอร์แกะแล้วเหรอ
ใช่
พอแล้วครับ
เดี๋ยวเท
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
แม่แกะหน่อย
พอแล้วครับ อันนี้มันเยอะแล้วนะ มันเยอะแล้วนะ
ก็เดี๋ยวใส่น้องกินมั่งนี่
ฮะ
ใส่น้องกินมั่ง
ก็เดี๋ยวอันนี้แบ่งกันไง
เดี๋ยวอันนี้มันเป็นของมาเบอร์
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไมโลบ้างเอาไหม เอาสองอย่างเลยโอเคไหมครับ
โอเคครับ
อันนี้เดี๋ยวเอาไปใส่ไมโลนะ
ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตักอันนี้ใส่ถุงกันนะ
ครับ
มาต่อไปเราก็จะมาทำใส่อะไรนะ
ใส่ไม้
ใส่ไม้ <laughs> ไม่ใช่ไม้ เราไม่ได้ซื้อไอ้ที่ทำไอติมมานะ เราก็เลยต้องใช้เป็นถุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่อันนี้คืออะไร
นี่ไง เดี๋ยวแม่จะทำให้ เบอร์ตัก เบอร์หยิบทีละนิด ทีละอัน ทีละอันครับ ทีละอัน ทีละอันนะ ไม่ได้ขายจ้ะ นี่ แล้วก็ตักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่เดี๋ยวโบตักเอง
เดี๋ยวแม่ตัก นี่ ใส่ไป
แม่โบตักด้วย
บาเบอร์ใช้มือนี้ มือนี้ไม่ถนัด ใช้มือนี้ครับ ใส่ได้ไหม โอ้ นานหกเลยมาเดี๋ยวแม่ทำให้ มา บาเบอร์รอเด็กอะตอนนี้บาเบอร์ต้องรอกินละ เราใส่ไปเลย เอ้า เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยเหรอ โอเคนะ
แล้วก็เอา
แต่ว่าเราต้องแช่ตู้เย็นก่อนนะ เราต้องไปแช่ช่องฟิตตอนนี้เรายังกินไม่ได้นะ
แต่ว่า แม่น้องถุง แม่แล้วไม้อ่ะ
นี่ไง
ไหน
นี่ไง นี่ เราใส่อย่างนี้ใช่ไหม เราใส่อย่างนี้นะ แล้วเราก็มัด มัด มัดนะ
แม่แล้วไม้อ่ะ
นี่เห็นไหม นี่
แม่ไม้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิแม่ก็มัดเลย
ไม้ แม่ไม้อ่ะ
นี่ไง
ไหนไม้
อันนี้คือไม้
ไหน
นี่ไง
อันนี้ไม่ใช่ไม้
<laughs> เราก็ทำได้นี่ไง นี่ไง
ทำได้เหรอ
นี่ไง เอามาอีกถุงต่อไป ถุงต่อไป นี่ได้หนึ่งถุงละ
แม่
ให้เพื่อนๆดูสิ ให้เพื่อนๆดูสิ
เดี๋ยวว่าทำเอง ตักลงไปตัก ลง
เท โอเค เอาตักอีก
ใส่ลงไป
ใส่ไปเลย ใส่ยังใส่ได้ยัง
ใส่ได้แล้ว
ใส่ไปเลย ไอติมบ้านๆไม่มีที่ทำไอติมก็ใส่ถุงไป
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เวลากินก็ง่ายไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
เวลากินแล้วก็กัดตรงถุงตรงนี้ไงแล้วก็กินได้เลย
กินไม่ได้
ได้
ได้เหรอ
ใช่
ใส่ลงไป
โอ้มันช้าจังเลยมานี่ บับเบอร์ทำช้ามาเดี๋ยวแม่ใส่ก่อนเดี๋ยวมันจะเละหมด
ถ้าเบอร์ขอไฟหน่อย
เดี๋ยวบับเบอร์ใส่โอวัลตินไง
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเบอร์
เอาใส่อีกเหรอ
อ้าวแม่ป๊าซื้อขนมกล่องใหญ่เลย
ขนมอะไรครับ
ขนม นั่น
พอก่อนครับ
เดี๋ยวไม่พอ
ซื้อนั้นมันจะหมดแล้วนั่นน่ะ
เอาแม่เดี๋ยววันนี้ค่อยทำอ่ะ วันนี้ทำเถอะ
นี่ไงเราใส่นมโอ้โหใส่นมไปอีกว้าวมีประโยชน์มากเลยโอเคมา ใส่นมไป1กล่อง มันก็มีโอริโออันนี้เด็กๆกินก็จะมีประโยชน์มาก
แม่เบอร์กี่ไฟ
เดี๋ยวให้แม่ใส่อันนี้ก่อน
ให้เบอร์ไฟด้วย
อ่ะ
ให้เบอร์ไฟ ไอ้ตอนนี้เบอร์จับเยอะมากเลย
โอ้เดี๋ยวก่อนวางก่อนครับลูก เดี๋ยวแม่มัดอันนี้ก่อนแม่มัดอันนี้ก่อนบับเบอร์หกแล้วนะวางก่อนนะวางก่อนนะ
แม่เบอร์ก่อนนี้
บับเบอร์วางก่อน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 ครับเดี๋ยวหกนะ
อ๋อ มันไม่จะทำอะไรอ่ะ
แม่มัดนี้ก่อนไง
มัดก่อนเนาะ
ว้าว
แล้วก็ถุงต่อไป
นี่งานถุงเล็ก
ซื้อแม่มีแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
เหรอ ทำอะไรทำไอติม
ทำไมติม
เฮ้ย
ทำไมติมครับ
เออ มาแล้ว
ไปอีก
อ่ะ
แม่ถ้างั้นเดี๋ยวเบอร์ไฟเอง
อ่ะบี้ก่อนบี้บี้ยังไงบี้เฮ้ยไม่ใช่ทำเบาๆนะ
แม่เดี๋ยวเบอร์
เอาแล้วกินด้วยเหรอ
เดี๋ยวเบอร์กินก่อน
ไอติมโอริโออ๋อผสมนมเหรอ
บับเบอร์ชิมก่อนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ผสมนมด้วย
ก็เมื่อเช้าบับเบอร์บอกวันนี้อากาศร้อนมากนะต้องหาอะไรเย็นๆกินใช่ไหม
ใช่เหรอลูก
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวแม่ฉีกให้
มาจีบเบอร์ก็ให้เบอร์
อืม
เท
อ่ะดูดิทำไง
ว้าวเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันกระเด็นหมดนะเชฟครับ
เบาๆเบาๆดิโอ้โหเทเบา
พอยัง
ๆดู
ไม่พอ
พอแล้วมั่ง
เดี๋ยว
จ๋า
อันนี้นะไหนหน้าตาเป็นยังไง
นี่
ไหนดูดิ นี่เหรอ
ป๊าป๊า
อ๋อใส่ถุงไว้อย่างงี้เหรอ
ก็มันไม่มีที่ทำไอติมไง <laughs> ใช่ใช่
เป็นอะแดปเอาใช่ไหม แล้วเราก็แช่ฟิตไว้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ให้มันแข็งใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อเป็นหวานเย็นไงหวานเย็นแบบโบราณเราไง
ใช่อุ้ย แม่ก็เคยกินเมื่อก่อนอะ
เออหวานเย็นหวานเย็นใช่ไหมบอกไอติมเออต้องบอกว่าหวานเย็น
หวานเย็นโอริโอ
อืมโอเคครับ
อ่ะ
ทำอะไรนะ
นี่ไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะได้กี่ถุงเนี่ย
ทำอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเบาๆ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 เอ้านอกถุงแล้ว
ตอนนี้ก็ ได้
<laughs>
3ถุงนะครับ
เอาเดี๋ยว
เทเบาๆเทเบาๆอย่าตลกอย่าตลก
บาร์เบอร์ทำดีๆบาร์เบอร์ทำดีๆสิ เพื่อนๆดูอยู่นะเพื่อนๆดูอยู่นะทำเบาๆครับ
ใช่เขาถ่ายคลิปลง YouTube ปะเนี่ย
ทำดีๆครับ
ทำดีๆดิเขาจะได้ดูบาร์เบอร์ไง
เขาจะได้ไปทำบ้างไง
แม่เขาเบอร์
แล้วเขาจะกินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนี้ใส่ไมโลไปแล้วด้วย
เป็นเชฟ
อ่ะเชฟเป็นเชฟ โอ้ยบาร์เบอร์
เอาทีมันไหลเหมือนงูเว้ย
ฟ้าจะกินได้ไหมเนี่ยลูกทำดีๆสิครับ
น่าจะได้อะ มันน่าจะอร่อยนะ
อ่ะพี่มาเสร็จ
โอเคได้กี่ถุงเนี่ย
3ถุง
เช็ดแล้วนะเลอะเทอะแล้วนะ
เลอะแล้ว
ไม่เดี๋ยว
มันไหลแล้วนะ เดี๋ยวให้แม่คอยช่วยดิบาร์เบอร์ยังแบบว่าคอยแบบว่าควบคุมพอ เข้าใจป่ะ
เข้าใจ แม่ทำท่าอะไร แม่อันนี้ไว้มัดไว้ก่อน
แม่ตักก็มัดถุงอยู่ครับตอนนี้
แป๊บเดียวอะไรอะไรมันตอดเนี่ย ค่อยๆขึ้นคันเกายุ่ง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 
น้องทิกเกอร์ก็อยู่นี่ครับนี่อยู่กับปูเนี่ย
เละไปหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเลยดีกว่า
ถอดรองเท้า
อ้าวนี่ครับ มีกี่ห่อครับเนี่ย
3ห่อ
นับ
3อะไรไหนนับดิ
2 3 4 5 6 7 8 9
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเนี่ยมันมีกี่ชิ้นมันมีกี่อัน
2 3 4 5
6 6 6มีแค่
6ก็มันมี6ชิ้นก็นับแค่6
6 2 3 4 5 6
โอเค6ชิ้นครับผมนี่เอาตบมือให้ตัวเองหน่อยครับวันนี้
ต่อไปทำไงครับ
เอาไปแช่ตู้เย็น
แช่นานแค่ไหน
แช่นานแค่นู้น
เอ้า1 คืน
1 คืน
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าจะกินได้ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับ
เบอร์ไปแช่ตู้เย็น จะหกก่อนไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวให้แม่พาไปให้แม่พาไป <laughs> ต้องดูตู้เย็นก่อนนะตู้เย็นยาเต็ม
ไปเอาไปแช่ตู้เย็นกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดู
ครับสวัสดีตอนเช้าครับวันนี้
ครับตอนเช้า
วันนี้จะไปดูพาเพื่อนๆไปดูอะไร
ไอติมหวานเย็นครับ
หวานเย็นที่เราทำกันไว้เมื่อวานใช่ไหม
ใช่
ที่แม่พาทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันแข็งหรือยังครับ
มันแข็งหรือยังใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้าจับเวลาไว้อยู่ตอนนี้กี่โมง8 โมงใช่ไหม
ใช่
น่าจะแข็งแล้วแหละมั้งป่านเนี้ย ได้ไงไม่ได้ต้องครับสิ ครับต้องพูดเพราะๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแม่มาให้ดูนั่งรอนั่งรอเดี๋ยวแม่หยิบมาให้ดู
ครับ
นี่ นี่ เอาแล้วครับเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ เมื่อวานทำยังไงนะมีผสมอะไรบ้างนะไหนบอกเพื่อนๆดิ
ผสมโอวัลตินขนม ผมนมบาร์เบอร์
แล้วก็มีอะไรบ้าง
แล้วก็มีโอริโอ
อ๋อ3อย่างเลยครับ
ใช่
แล้วมันจะแข็งไหม
มันน่าจะแข็งนะ
หวานเย็นนะครับเมื่อวานก็ เบอร์ทำอุ๊ยมาแล้วแม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมายังมายังไหนดูดิดูดิ
เนี่ย
มายัง แม่มาจากครัวแล้วแม่ออกมาจากครัวแล้วเอาแล้ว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 
แข็งไหม
ไหนดูดิแม่ดูดิ
ว้าว
โอ้โหซีที่สุดก็ทำสำเร็จไอติมหวานเย็นของบาร์เบอร์
เย็นอ่ะ
เย็นนะ
สดชื่นสดชื่น
สดชื่นอ่ะเดี๋ยวลองแกะชิมดิตอนนี้กินข้าวเช้าแล้วใช่ไหม
เป็นไงเป็นไง
ใช่
ต้องบอกเพื่อนๆนะว่าต้องกินข้าวเช้าก่อนถึงจะกินของหวานได้เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ครับไปนั่งกินกับคุณแม่
งั้น ไปกินกัน
ไหนดูดิไหนแม่แกะให้ ทีละอันทีละอัน
เฮ้ยเอาอย่างนั้นได้ไงอะ
โหแล้วทำได้กี่อันเนี่ย
3 อัน
5-6 อันเลยเราก็เก็บไว้กินได้ตอนเย็นเดี๋ยวแบ่งน้องด้วยดีกว่าเดี๋ยวป้าเข็นน้องมาด้วยดีกว่า เอาครับนี่ครับ เอาให้น้องด้วยให้น้องกินด้วย
นี่แม่ตัดให้แล้ว
ให้น้องกินด้วย
ยังได้แกะอันนี้เหรอ
แกะแล้วนี่ไงกัดเด
เป็นไง นี่ไงแม่กัดตูดให้แล้วไง
เนี่ย
แม่ก็เอาออกให้ดิ
นี่ไง
กินดีๆนะไม่ใช่กินพลาสติกเข้าไปนะ
นั่นแหละกัดเลย กัดได้ไหมมันยังไม่ละลาย
ไม่ได้
รสชาติเป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยเหรอเดี๋ยวรอสักแป๊บนึง
มันกินไม่ได้ มันเอาไม่ได้แม่ก็เอาออกมาสิ
อ่ะเดี๋ยวเลอะไงเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเลอะ
ลองชิมดิ เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
ให้น้องชิมหน่อยดิ
ลองชิม กินไหม อร่อยไหม
อร่อยไหมน้อง พี่ทิกเป็นไง อร่อย <laughs> โอ้โหก็ สำเร็จนะครับภารกิจทำหวานเย็น
นี่ โอ้โอ้โอ้อยากเอาอยากเอาอยากเอาบ้างเอาป้อนน้องหน่อยป้อนน้องหน่อยป้อนน้องหน่อย
เบอร์แบ่งน้องด้วยป้อนหน่อยป้อนน้องหน่อยครับ
แม่ก็เอาเนี้ยให้น้องกินดิ
น้องยังเล็กอยู่
เนี่ยกินด้วยกันน้องกินไม่หมดหรอก
กินด้วยกันนี่แหละกินไม่หมดหรอกแบ่งกันดิไหนให้น้องดิ ให้น้องถือก่อน มันเย็นนะน้องนะมันเย็นนะครับทิกเกอร์
เป็นไง
นี่อร่อยไหมครับ
อร่อย
ปากเลอะเลย
เยี่ยมอันนะอันนะ
บาย ดินแดงไง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตาม
แกะ
Subscribe ให้
ลองจับดูดิ
BT Family ด้วยนะครับผมนี่ Barber Ticker Family
ฮะ เอาบอกกับป๊าสิ
ทำอะไรลูก แกะเหรอ อ๋อโอ้โหแกะตรงไหนอ่ะ
แกะตรงไหน
เดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้
แม่แกะให้
เอาพี่บาร์เบอร์ bye bye เพื่อนๆกันเร็วโอเคนะคลิปนี้ โอเค ไป นี่ไงเดี๋ยวแม่ไปแกะให้แล้วแม่ไปแกะให้แล้ว บ๊ายบายครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บาร์เบอร์ด้วยครับผม
บ๊ายบาย